พี่เคนสวัสดีค่ะ พอดีแม่แก้วอยู่บ้านก็เลยได้เข้าไปหาพี่เคนสวัสดีค่ะ พอดีแม่แก้วนั่งเย็บผ้า เย็บผ้าเลยก็ได้ไปหาเพื่อนๆได้นะ แม่แก้วสวัสดีค่ะ คุณพึ่งสวัสดีค่ะ แม่แก้วปิดไมค์เพราะว่าคุยกับ คุยกับสามีค่ะ อยากได้กระเป๋าสำนะ อันนี้จะเย็บน้อยๆสักหน่อย อืม แม่แก้วต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่านชื่อผมไม่ออกเลยครับ ชื่ออะไรเนาะนี่เนาะ ยายเรียกผมว่าผมชื่อว่า วอก เย็บเสื้อให้หลานเลยครับ คุณวอก เย็บกระเป๋าค่ะ เย็บกระเป๋าแล้วก็มีเสื้อ ให้หลานอยู่ เย็บชายเสื้อค่ะเนาะ ตัดชายเสื้อออก เสื้อมันยาวก็เลยตัดออก อันนี้เย็บกระเป๋าก่อนค่ะ เอาไว้ใส่ของ ขอบคุณนะคะ เอาไว้ใส่ของไป ใส่น้ำใส่อะไรไปกินในสวนได้ค่ะเนาะ สะพายใส่น้ำใส่อะไรไปกินได้ เข้าสวนไปดูผักทำค้างผักค้างถั่วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วก็ลงแล้วค่ะเนาะแม่แก้วขึ้น ว่าจะขึ้น ช่องสีฟ้าค่ะก็เลย ลงจากพี่เคนแม่แก้วก็เลยลืมเปลี่ยนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ใหม่ พี่สายพินเออแม่แก้วล้างกุญแจออกหมดเลย สวัสดีค่ะ ผู้ติดตาม ผู้ติดตามผู้ติดตามในยาย เท่าไหร่ ผมชื่อว่าอีฟอกเอา ทำไมถึงเป็นแบบนั้นโอ้ พี่เคนขอบคุณค่ะสวัสดีแม่แก้วสวัสดีค่ะพี่สายพินกำลังจะไปทำงาน นะคะตีห้าโอ้ เห็นพี่สายพินพิมพ์มาอยู่ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่สายพิน ไม่ได้เย็บกระเป๋าจะเข้าสวนค่ะเนี่ย เย็บกระเป๋าจะเอาไว้ใส่ของไป สวนค่ะเนี่ย ช่วงนี้ งานเยอะอยู่ค่ะแต่ว่า วันไหนว่างก็นั่งจับก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสายมันยาวไปหรือเปล่า สายยาวไปหรือเปล่า นี่ค่ะได้ข้างหนึ่งแล้ว ไม่เคยเย็บ เสื้อเหรอครับ <laughs> เย็บค่ะเย็บค่ะ ขอบคุณ สิบล้านดวงใจขยันจังเลยค่ะแม่แก้วทำได้ทุกอย่างจริง จริงคนแกว่งของเพื่อนเพื่อนขยันในทุกด้านเลย สายมันยาวไปไหม สายยาวก็ดีนะสะพายได้ ยาวสายยาว วัยผมอายุเยอะกว่า สวัสดีแม่แก้วทำอะไร โอ้ เย็บกระเป๋าจ้า เย็บกระเย็บกระเป๋าก็เลย ขึ้นไลฟ์หน่อยนึง ไม่ได้ขึ้นนานละ <laughs> สวัสดีวันหวยออก โอ้ย วันนี้เฮงๆปังๆกันเด้อค่ะ ยังไม่ได้ซื้อเลย <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไร วางบ่วางบ่ผมโดน <laughs> คุณ คุณพรพระเอาประแจบ่นี่ ไปแล้วบ่ ไม่มีลูกค้าเนี่ย ลูกค้ามาตัดผมมีไหม ขอบคุณค่ะ เย็บกระเป๋าไว้ใส่ไอ้นี่ค่ะ ใส่ของไว้ใส่ของ ใช้ไอ้เศษผ้านะเศษผ้า เศษผ้ามันเยอะก็เลย เย็บเล่นๆไป เศษผ้าเยอะแยะ แม่แก้วว่าจะขึ้นช่องสีฟ้าก็เลยอ้าวลงจากพี่เคนมาเลยไม่ได้ ขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ได้สิบห้านาทีก่อนจะลงนะคะสิบเอ็ดนาทีแล้วเนาะจะสิบสองแล้วขอบคุณห้าห้าเลิฟแต่งตัวจะไปสวนแล้วนี่ <laughs> ใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อแขนยาวว่าจะไปสวนแล้ว ไปตากแดดอุ่น ไปตากแดดอุ่น หนาว อากาศเย็น สิบสามองศา สามองศา เสร็จแล้วค่ะ พี่สายพินสวัสดีค่ะ เห็นไหมนี่ แม่แก้วเย็บก้นกระเป๋าแบบนี้ นี่ สบาย สะพายสวยเลย สวยไหมคะพี่พร สวยไหมคะคุณพรพระ โอเค เดี๋ยวจะเย็บอีกค่ะ มัน ทำไว้หลายใบเลย ทำไว้หลายใบเลย เราก็มาใส่น้ำ ใส่น้ำไปกิน ใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้ค่ะ ใส่น้ำไปเลี้ยงวัวได้ อืม จ้า พี่พรเสร็จแล้วจ้า เย็บกระเป๋า โอ้สวยสวย สวยงามจ้า ทำแบบ เอาเศษผ้าหลายๆชิ้นมาต่อกัน แม่แก้วแล้วก็เย็บทำกระเป๋ามันจะเป็นลวดลายที่สวยงาม เออ ใช่ ใช่ค่ะพี่พร แบบนี้ก็สวยค่ะ มันเป็น มันเป็นเอ่อผ้าม่านอะเศษผ้าม่านอะ เนี่ย อันนี้เขาให้มาเหมือนกัน ไอ้ที่ไว้อยู่ข้างๆ มันเป็นเศษผ้าม่านแม่แก้วก็ เอามาตัดใส่ตัดตั้งหลายใบ มีสีน้ำตาล มีสีไอ้นี่หลายใบ ใช่ค่ะ พี่พรเนาะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกนาทีนึงก็ลงแล้วค่ะ เย็บกระเป๋าใส่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งใบ นี่ ขอบคุณค่ะ อยากจะเย็บเสื้อให้หลาน เย็บชายมันนะ แต่มันต้องใช้ด้ายสีขาวนะ ใช้ด้ายสีขาว ขอบคุณ พี่เคน ขอบคุณคุณพึ่ง ไม่ต้องไปซื้อจ้า เย็บเองค่ะ เราเป็นอยู่ <laughs> ค่ะ ขอบคุณพี่เคน ขอบคุณพี่สายพิน ขอบคุณคุณพรพระ ขอบคุณน้อง น้องอะไรเมื่อกี้เนี่ย พร พรพระสวัสดีค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะพี่สายพิน เดี๋ยวแม่แก้วก็ไปสวนแป๊บหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำลง ทำลง เอ่อ ช่องสีฟ้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สุขสันต์วันครูนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพี่เคนค่ะ ไม่เสียเวลานานเนาะ เอาไว้ทำคลิปเอาดีกว่าค่ะ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย็บกระเป๋าจ้า